สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นคลิปแรกนะคะ หนูอยากจะลองทำคลิปรีวิว ร้านของหนูเอง ร้านขายเสื้อมือสองนะคะ ของ USA มีทั้ง 20 บาท เริ่มต้นที่ 20 บาท 30 บาท 50 บาทนะคะ แพงสุดคือ 50 บาทค่ะ แขนยาว แขนยาวนะคะ สภาพดี ประมาณ 80% มันก็สมกับมือสอง สมราคา 50 บาทนะคะ ในราวนี้ 20 บาทนะคะ ในราวนี้ 20 บาท 20 บาทก็มันก็โอเคนะ สวย เพราะว่าหนูไปคัดเสื้อมาเอง นี่ก็ 30 บาท เดี๋ยวหนูจะให้ดูสภาพเสื้อ 30 บาทนะคะ เสื้อ 30 บาท มันก็สวยนะ ตัวนี้เสื้อ 30 บาท เหมาะกับวัยรุ่น แถวนี้วัยรุ่นเยอะ นี่เสื้อกัดนะคะ เสื้อกัดนี่หนูทำเอง หนูลองทำดู ทำไปทำมา เอ้ย มันได้ขาย ก็เลย วันนี้ก็เลยทำหลายตัวหน่อย ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ เสื้อสีกัดนะคะ ตัวละ 30 บาทเหมือนกัน ตำแหน่งที่ตั้งนะคะ อยู่หนองแคสระบุรีนะคะ ร้านอยู่ริมทาง อยู่ซอยวัดหนองผักชีใต้ ร้อนมากเลย แต่ก่อนนะคะ หนูทำงานเป็นพนักงานต้อนรับโรงแรม ตอนนี้โรงแรมมันเกิดปัญหาโควิดเนาะ ก็เลยตกงาน ก็เลยมาหาขายเสื้อผ้าตากแดดอยู่อย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะเลือกงานเนาะ เราเลือกงานไม่ได้ เราก็ต้องทำอ่ะ ตากแดด ตากฝนเราก็ต้องทำอ่ะ ขออนุญาตใส่แมสนะคะ เพราะว่าฝุ่นเยอะ แถวเนี้ยรถพ่วง10 ล้อเยอะมาก แต่ก่อนทำงานโรงแรมนั่งอยู่ในห้องแอร์เย็นๆ แต่ตอนนี้เราต้องปรับสภาพ บอกว่าอยู่นี่ลำบากไหม มันก็ไม่ลำบากเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันร้อน เราไม่เคยทำเราก็ต้องทำอะเนาะ เราไม่ค่อยได้ตากแดดอะ แล้วเราก็มาอยู่กลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ย บางวันนะกลับไปห้องนะ โอ้โห แบบมันเพลียแดดอะ เราไม่ได้ว่าเพลียอะไรนะ เราไม่ได้เพลียอะไรนะ เราเพลียแดด แดดมากเลย มาเข้าเรื่องเราต่อ ที่หนูอยากทำยูทูบเบอร์นะคะ หนูทำเป็นครั้งแรก หนูเคยเอาคลิปลง2คลิป คลิปของลูกสาวหนู แต่ว่าหนูกลัวแบบยังไงอะหนูทำงานหนูไม่มีเวลา หนูก็เลยไม่ค่อยได้เอาคลิปลงเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้หนูว่างแล้ว หนูก็อยากจะหารายได้จาก YouTube อะไรอย่างเงี้ย หนูฝากให้ทุกๆคน ดูคลิปหนู กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งให้หนูด้วย เพราะว่าหนูจะได้ทำคลิปลงเรื่อยๆนะคะ หารายได้พิเศษ จากพนักงานโรงแรมตัวเล็กๆคนหนึ่ง ผันตัวมาเป็นแม่ค้า พูดถึงอยากกลับไปทำงานเหมือนเดิมไหม ก็อยากกลับนะคะ อยากกลับ ถ้าโควิดไม่หายก็คงไม่ได้กลับ ก็คงอยู่นี่ตากแดดตากลมตัวดำหมดแล้ว ตัวดำมากเลยค่ะตอนเนี้ย เดี๋ยวจะให้ดูเสื้อ30 บาท นี่เสื้อ30 บาท แต่ว่าพูดว่าขายดีไหมมันก็ขายได้ ไม่ใช่ว่าขายดีมันก็ขายได้เรื่อยๆโอ๊ยเหนื่อยร้อน ไม่เหนื่อยเลยนะมันร้อน ร้อนมาก